เดี๋ยวต่อเลยครับ รอมาก โอ้ ลุก biker มาเลยอ่ะโอ้โห
โอ้ยมาเลยอ่ะ
ลุค biker มาเลย
ต้องเปลี่ยนกางเกงขาวหน้า
พี่วิลลี่ครับ พี่วิลลี่ครับ ตอนนี้เหลือรถครับ
เรื่องอะไรนะนี่ เดี๋ยวพี่
พี่ลี่ให้
พี่ลี่พูดหน่อย
แล้ว แล้วก็แล้วก็เอาอีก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 แบบอีกสองชิ้นนะฮะแล้วก็มีอีกสองชิ้นที่เราอยากจะนำเสนอนะครับ
ครับ
ก็คือเสื้อเสื้อยืดตัวนี้นะครับผม มันเป็นโลโก้แล้วก็เป็นตัวแรก original ของ Mad Hawk เลยครับ ที่เราเริ่มทำเริ่มผลิตมันขึ้นมา
ท่านครับ
ก็จะเป็นตัวนี้เลยครับ
อย่างนี้เลยนะ
ครับ
แล้วเราทำไม่ได้ทำไว้เพื่อจำหน่ายหรือแจกจ่ายหรือขาย เราทำไว้เฉพาะกลุ่มพวกเรา เพราะฉะนั้นคนที่ใส่ก็คือเป็น member พวกเราเลยใช่
ทีมจริงๆนะครับ
ครับผมตัวนี้
โอ้ย
ไม่มีแล้วด้วยหมดแล้วหมดเลยครับผม
ล็อตแรกแล้วล็อตเดียวแล้วนี่ไว้ใส่ตีกอล์ฟ
อ่าอันนี้อีกอันหนึ่งครับอีกอันหนึ่ง
โอ้นี่นี่นี่เนี่ย ไว้ใส่ไว้ใส่ตีกอล์ฟครับ
ผม
ไว้ใส่ตีกอล์ฟ
ผมไปเกินไปที่ตีกอล์ฟไม่ไง
อะไรมอบให้ด้วยครับ
ขอบคุณมากครับโอ้ยอดเยี่ยม
มีเด็กวัดอยู่ในนี้ด้วย
เออ
อันนี้อันนี้มันมันเป็นอ่า
เป็น mileage mileage ที่เราเดินทางครับ
ระยะทางที่เขาไปกันมาเจ็ดพันแปด
อ๋อ
เจ็ดพันแปดร้อย
ร้อยไมล์
ไมล์ครับผม
ไปถึง